มาบอกสัดส่วนจุฬาอีสานร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับตัวนี้จะติดลายเป็นลายธงชาติครับตัวนี้จะเป็นงานตามสั่งของน้องทางอุบลนะครับเนาะนี่ครับพี่น้องวาวจุฬาตัวนี้ก็เป็นจุฬาอีสานร้อย หกสิบเซนติเมตรครับจะเป็นอ่าสูตร ตัวใหม่ของผมครับผมตัวใหม่ปีปีนี้นะครับเนาะเจาะ ทั้งสองข้างนะครับเนาะ แล้วก็เข้า เฮ็ดเป็นบวงครับผมบวงแรกนี่ครับตัวนี้คือบวงแรกนี่ คือเอาปลายปีกเป็นเกณฑ์ครับผมนี่ครับ ผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ครับประมาณคือวาล์วสองห้องเลย พอวาล์วจุฬาตัวนี้เป็นจุฬาดัดแปลงสวัสดีครับวันนี้มาพบกับพ่อกับต้นคนนี้
สารครับ
ครับผมวันนี้ต้นคนอีสานสีมารีวิวนะครับเนาะสัดส่วนจุฬาตัวนี้ครับจุฬาตัวนี้จะเป็นจุฬาร้อย หกสิบเซนติเมตรครับผมติดลายธงชาตินะครับเนาะ ตัวนี้ครับจะเป็นงานไม้ไผ่ครับผมไม้ไผ่ปีกเนี่ยเป็นไม้ไผ่สีสุกครับหรือไม้ไผ่ไงบานเฮาครับผมปีกนี่ อกกลางนี่จะเป็นไม้ไผ่สังไผ่ครับนี่ครับ แล้วก็ขาครับส่วนขานี่ครับ จะเป็นไม้ไผ่สังไผ่คือกันครับผม มื้อนี้อ่า มีคนขอเขามาหลายนะครับเนาะอยากเฮ็ดนำนะครับสำหรับ อ่าผมก็จะมาแจกมาบอกสัดส่วนจุฬาอีสานร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับตัวนี้จะติดลายเป็นลายธงชาติครับตัวนี้จะเป็นงานตามสั่งของน้องทางอุบลนะครับเนาะเพิ่นสั่งเขามา นัดรับนะครับเนาะตัวนี้ก็พึ่งแล้วครับผมพึ่งแล้วเมื่อคืนนี้เนาะให้น้องภูมิติดนะครับเนาะผมก็ประกอบแล้วให้น้องภูมิติด ลายธงชาตินะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวสัดส่วนให้เบิ่งนะครับมื้อนี้จะเป็นวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ผมมีฝนครับแดดเปรียงๆนะครับพี่น้องเบิ่งที่ครับ ร่มดีครับ นี่ครับเบิ่งร่มครับพี่น้อง ร่มดีครับ ผมจะบอกภาษาอีสานกับภาษากลางสลับกันไปนะครับเนาะบางคนก็ ฟังบ่เข้าใจครับผมผมก็เลยต้องบอกภาษากลางนำนะครับเนาะ อ่าไปรับชมคลิป รีวิวสัดส่วนกันได้เลยครับพี่น้องวาวจุฬาตัวนี้ก็เป็นจุฬาอีสานร้อย
ไปครับ
หกสิบเซนติเมตรครับจะเป็นอ่าสูตร ตัวใหม่ของผมครับผมตัวใหม่ปีปีนี้นะครับเนาะ ผมกะ เป็นจุฬาไล่เบาครับผมไล่เบาหัวแล้วก็ไล่เบาถ่ายนะครับเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้สูตรเริ่มแรกของจุฬาเปิดช่องหรือจุฬาไล่เบานี่มาจากอาจารย์ทางสารคามครับอาจารย์วิทย์ครับผม เป็นคนคนแรกที่เฮ็ด สูตรเปิดช่องขึ้นมานะครับเนาะก็มีการไป ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอาจารย์วิทย์เพิ่นจะเป็นต้นตำรับ ของแท้นะครับเนาะก็ ขอขอบคุณอาจารย์วิทย์ที่ให้ อ่า คือ ได้เห็นจุฬาใหม่ๆดัดแปลงใหม่ๆเรื่อยครับผม ลายธงชาตินี่ คนเริ่มแรกที่ติดก็คือ อ่าน้อง เป็นทหารอากาศครับผมทางจังหวัดอุบลนะครับเนาะติดลายธงชาติเป็นเจ้าแรก อ่า ในการติดลายธงชาติครับผม คนอ่าเป็นอยู่จังหวัดอุบลน้ำกันนี่แหละครับอยู่ห้วยบางนอกนะครับเนาะจะเป็นคนที่ ติดลายธงชาติ ก่อนหมู่นะครับเนาะก็เริ่มฮิต มาเรื่อยๆครับผม ก็เห็นนะครับเนาะ เดี๋ยวมาถ่าเริ่มกันเลยครับผม อกกลางนี่ผมจะใส่ เป็นไม้สังไพ่ครับผมความยาวอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรครับผมจากหัวลงมาหัวท้ายครับ นี่ครับคืออกกลางนะครับเนาะ นี่ครับตรงนี้นะครับเนาะ คืออกกลางของว่าว แล้วปีกว่าวนะครับผมจะเอาความยาวที่หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร จะใช้เป็นไม้ไผ่สีสุกหรือไม้ไผ่ใหญ่บ้านเฮาครับผม บ้านเฮาอื่นไม้ไผ่ใหญ่นะครับเนาะก็แล้วแต่พื้นที่ สิว่ากันไปนะครับเนาะ แล้วก็ส่วน หัวนี่ครับ จาก เอาตลับเมตรก่อลงมาครับวัดลงมานะครับวัดลงมาลงมาถึง ปีกบนนี่ครับถึงปีกบนนี่ผมจะเอาอยู่ ห้าสิบสองเซนติเมตร แล้วก็ความกว้างของปีกครับก็จากตลับเมตรนี่ก็จากปีกบนลงมาครับ ลงมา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  หาปีกไต่นี่ครับนี่ครับส่วนนี้ จะอยู่ห้าสิบเก้าเซนติเมตรความกว้างของปีกจะได้แบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ วิธีเหลาปีกให้เป็นให้ได้แบบนี้นะครับ ก็ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดที่ตัดไม้มาแล้วไม้ไผ่สีสุกนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร เรียบร้อยแล้ววิธีเหลาปีกนะครับ ให้ ให้วัดตลับเมตรจากปลายปีก ขึ้นมาครับ หกสิบเซนติเมตร ข้างละหกสิบเซนติเมตรก็เหลาเลยครับ เหลาให้ขึ้นรูปนะครับทั้งสอง ทั้งสองด้าน จะได้เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ขูดแต่ง ใช้ไฟ ลน ส่วนข้อไม้ นี่ครับตัวนี้จะเป็นส่วนขอไม้นะครับ ครับส่วนขอไม้ดัดให้ล้นคอประมาณสองเทื่อแล้วก็เอามือดัดขึ้นครับคอจะง่ามครับจะบ่ค่อยดุ้งครับผมนี่ครับ นี่ครับคอจะบ่คอจะบ่ค่อยดุ้ง เพราะว่าคอเสียของไม้ไผ่สีสุกนี่คือขอมันดุ้ง นะครับ พยายามดัดให้มันตรงครับผม นี่ครับ แล้วมาเบิ่ง ขาจุฬาเลยครับนี่ครับขาจุฬาตัวนี้เขาเรียกว่าขาจุฬานะครับเนาะ จากนี้ลงมา หาสุดขานี่ครับ นี่ครับผมบอกตัวนี้ผมจะใส่เป็นไม้ อ่าสังไพ่นะครับเพราะว่ามันจะตรง ตรงดีครับผม มันจะซื้อขอมันจะงามครับผมขอมันจะบดุงเหมือนไม้ไผ่ใหญ่นะครับเนาะไม้ไผ่ทางไม้ไผ่ที่ถูก ผมจะเอาความยาวอยู่ อ่าร้อย สิบห้าเซนติเมตรครับผม นี่ครับ ผมก็เหลาแค่ส่วนปลายครับผม ให้อ่อนบ่ต้องอ่อนแห้งครับอ่อนน้อยนึงถ้าอ่อนแห้งหลายขาเขาจะเป๋ จะตั้งบ่ได้ครับผมเขายังเอาไฟล่นซอยเอานะครับเนาะ ไฟดัดช่วยเอานะครับ แล้วก็มาเบิ่ง พอเฮาได้ความกว้างของปีกแล้วเฮากะมาเบิ่งว่าเฮาจะมัดขาอยู่หม่องใดครับผมขอตลับเมตรนี่ครับวงนอกนี่นี่คือวงนอกนี่คือวงในครับขอตลับเมตรจากนี้มา ขึ้นมาครับนี่ครับระหว่างผมขีดเมจิกไปนะครับเนาะ ยี่สิบสามเซนติเมตรครับผมเอา ปากกาเมจิกขีดเลยครับ แล้วเอาส่วนขามัดไว้หันเลยครับผม แล้วก็มาเบิ่งความกว้างของขาครับผม นี่ครับคือความกว้างของขาจากกึ่งกลางนี่ครับปากกาเมจิกที่ผมขีดไว้ มาหา ขา ข้างละสิบหก เซนติเมตรครับสองข้างตัวนี้น้องเพิ่นตามสั่งอยากได้ขาสวยขาหลวยขางามขาเขาเรียกว่าขาลีบจักหน่อยครับผม นี่ครับเขาเรียกว่าส่วนขาลีบจักหน่อย ครับผมเขาก็ได้ส่วนส่วนกว้างของขาไปแล้วนะครับเนาะ เขาก็มาเบิ่งส่วนท้ายเลยครับ นี่ครับส่วนท้ายนี่ครับ ส่วนอกท้ายนี่ บอกง่ายๆว่า ถ้าเฮาเฮ็ด ความยาวหัวห้าสิบสองความกว้างของปีกห้าสิบเก้า เหลือท้ายเท่าใดก็เอาซ้ำนั่นเลยครับผม ขอให้อกกลางยาวร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรครับผม มาเบิ่งความกว้างของขาแหลมครับผม จากนี้เนาะครับเนาะ ทีนี้เรามาหาปลายขา จะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้าเซนติเมตรครับผมสำหรับขาแหลมนะครับเนาะ การนี่ก็คือสัดส่วนของวาจุลาตัวนี้ครับผมมาเบิ่งการเจาะเลยครับการเจาะคือการไล่ช่องนะครับเนาะเปิดช่อง นี่ครับผมตัวนี้ก็แล้วแต่ความงามครับว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับเนาะ ว่าจะเอาช่องตัวนี้ห่างจากตัวนี้เท่าไหร่ วัดจากนี้ มาหา หัวแหลมตัวแรกตัวเท่าไหร่วัดจากหัวแหลมตัวแรกไปหาหัวแหลมตัวสองมองเจาะนะครับเนาะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความงามเลยครับตัวนี้ถ่ายขึ้นกันครับผม ก็แล้วแต่พี่น้องเลยครับถามว่าเจาะก็ได้ ถ้าเจาะก็ได้ก็คือ ข้อดีข้อเสียของการเจาะนะครับเนาะหนึ่ง เฮ็ดให้ว่าวเบาขึ้นเวลาเราเปิดช่อง สอง ให้ว่าวเราพุ่งขึ้นเร็วครับผม แล้วก็ให้รับลมได้แห้งดีครับผมเพราะว่ามันมี เปิดช่องหัวช่องท้ายนะครับเนาะให้ว่าวรับลมบ่ค่อยเต็มที่ ถึงอ่าแต่ว่าว่าวจูบคือกันครับผมพับธนูดีคือกันก็แล้วแต่คนแต่งสายซุ่งหรือเข้าเนาะครับเนาะ อ่าหันวาวมา กลับวาวมาบัดทีนี้ ว่าวผมนี่จะเน้นเบาทุกโตนะครับผม แต่ว่าถึงลมแห้งนี่จะบ่หมุนจะบ่ม่วนครับ เข้าต่อไปแต่งใส่ลมอีกเทื่อนึงมาเบิ่งการมัดซุ่งครับ บอกการมัดซุ่งเลยนี่ครับผมจะเฮ็ดเป็นเข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับผมเข้าสามเหลี่ยมนี่เฮ็ดจังไดก็คือหนึ่ง เจาะครับนี่ครับเจาะมอง อ่าเส้นแรกของหัวแหลมเลยครับผมเจาะ ทั้งสองข้างนะครับเนาะ แล้วก็เข้า เฮ็ดเป็นบวงครับผมบวงแรก นี่ครับตัวนี้คือบวงแรกนี่ คือจะลูดได้ครับผมลูดซ้ายลูดขวาได้ถ้าเวลาว่าวเอียงมาด้านขวามือนี่เข้าก็ลูดลูดมาให้มันมาซ้ำนี่นะครับให้มาประมาณหามิลหรือหาเส้น ก็แล้วแต่การเอียงของวาว ถ้า วาวเอียงไปด้านซ้ายซ้ายซ้ายไอ้ซ้ายของวาวเข้าก็เลื่อนมาประมาณนี้ ค่อยๆเลื่อนเทละนิดเทละนิดเทละนิดนะครับจนวาวมันได้ทีนะครับเนาะจนวาวมันบ่เอียงนี่ครับ กะ ตัวนี้ก็ทิ่มบ่วงมาเพื่อเราจะลอยสาย ตัวนี้สายสุ่งไว้ครับผมกับประมาณนี้ครับผมจะ ตัวนี้ผมจะตั้งไว้ตรงตรงอกกลางนี่ครับนี่คืออกกลางนะครับเนาะ ทั้งท้ายครับผม ทั้งทั้งล่างนะครับเนาะทั้งล่างกับเจาะ มัดเป็นบ่วงธรรมดาครับผม พอเบิ่งสายสุ่งผมว่าผมจะตั้งไว้ประมาณไหน นี่ครับเอาปลายปีกเป็นเกณฑ์ครับผมนี่ครับ ผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ครับประมาณคือวาวสองห้องเลย พอวาวจุฬาตัวนี้เป็นจุฬาดัดแปลงนะครับเนาะนี่ครับผมจับนี่ไว้มึงนี่จับ นี่ครับผมจะตั้งไว้ ต่ำกว่าคืบมือหนึ่งครับประมาณคอนี่มือหนึ่งนี่ครับต่ำกว่านะครับเนาะ ถ้าวาวนะหัวเอาเอาเข้าลงนี่คือเข้านะครับเนาะ บางบางหมองเดินสายสุ่งค่อยค่อยขยับลง ครับผมถ้าวาวนะหัว อ่า มันสามารถแก้ได้ครับผมเอาเข้าแก้ได้นะครับเนาะมันก็อยู่บ่มีหยังหลายครับ ตัวนี้ผมจะใส่เป็นธนูแค่ร้อยสี่สิบเซนติเมตรครับผม ใส่ธนูร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับเนาะ เอาหันหน้าวาวมามึง กะ รีวิวให้เบิ่งคร่าวๆนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ จะเป็น อ่าเปิดหน้าไม้ครับผม สไตล์จุฬาภาคกลางครับจุฬาภาคกลาง จุฬาภาคกลางติดก่อนนะครับเนาะเพราะว่าจุฬาภาคกลางนี่เปิดหน้าไม้โชว์ไม้ครับผม เพื่อสิบ่ให้อ่าเพื่อให้งานเฮาคมขึ้นกว่าเก่า เวลาเฮาติดนี่ เหมือน เหมือนเอาเหมือนเอ่อคล้ายๆว่า ติดผ้าแต่บ่ให้ บังโครงไม้ โครง โครงสร้างของวาล์วครับผม ให้เห็นโครงสร้างแบบเต็มๆนะครับเนาะก็ เข็นจุฬาภาคกลางเพิ่นติด อ่าจะเป็นกระดาษสานะครับ จุฬาภาคกลางมันนิยมติดก็เลยลองมา ดัดแปลง เป็นจุฬาผาลม เฮ็ดคือเพิ่นนะครับเนาะ ครับผมพี่น้องเป็นจังไดครับอ่าผมก็มันได้มารีวิวสัดส่วนจุฬาอีสานหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับผม ถ้าไผบ่เข้าใจหรือจังไดก็สามารถพิมพ์ลงที่ใต้คอมเมนต์ทาง YouTube ได้เลยครับผมสอบถามนะครับเนาะว่าตัวนี้เฮ็ดได้ไดตัวนี้จะเฮ็ดเฮ็ดจังได ครับผมเดี๋ยวก็สิเข้าไปตอบให้อยู่ ใต้คอมเมนต์ YouTube นะครับ นี่ครับคือจุฬาอีสานนะครับ ก็ ว่าว ว่าว ไม่ว่าว่าวจะสองห้องหรือจุฬาก็สามารถดัดแปลงนะครับดัดแปลงบ่อยู่ที่เก่าบ่อยู่ที่เดิมนะครับดัดแปลงไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่าทุกอย่างสามารถดัดแปลงได้ แต่ก็เฮ็ดจังได๋ให้ว่าวขึ้นดีขึ้นง่ายครับผมเจอลมแรงบ่เอียงบ่หมุน ให้เล่นแบบดีๆจักน้อยหลายๆปีครับผม ก็ นี่ครับเบื้องนี้แหละครับโครงสร้างนี่จะเป็นโครงสร้างไม้ไผ่ปีนี้เบิดครับผมจะบ่เอาไม้ไผ่เก่ามาเฮ็ดนะครับเนาะมีแต่ไม้ไผ่ใหม่เพราะว่าไม้ไผ่เก่าเคยเอามาเฮ็ดแล้วครับว่ามันบ่ได้ครับผม มันก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็ได้สองสามลม ปีหนึ่ง มันจะมอดกินครับผม เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามปุ่มสีแดงๆครับผม สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ชิมิ